สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวฉัตรธริกา ชานสมรนะคะ มาจากโรงเรียนบ้านกลางพิทยาคมค่ะ วันนี้นะคะจะมาร้องเพลงแก้บนนะคะ ที่สอบติดมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ ในบทเพลงเขียนฝันไว้ข้างฝาค่ะ เขียนติดฝาห้องว่าต้องสวย ลูกต้องทำให้ได้ เคยบอกแม่ไว้จำได้เสมอ จากบ้าน วันฟ้า มัว มาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ หอบฝันเพื่อน้ำตาเอ่อ เข้าเมืองเสียงดวงเดียวดาย งานแลกรายได้ที่ใจ เสาะหา ไม่ตรงที่เรียนมา ก็ต้องรีบคว้ารอท่าไม่ไหว เช่า ห้องโสมสุขนอนเพื่อลดทอนรายจ่าย จะเก็บเงินพันสักใบ ต้องใช้เวลาหลายเดือน หลังคาเรือนรูรั่วข้างหัวเตียงแม่ จักรยานอีแก่ที่พอปั่นยี่ห้อลบเลือน น้องอ้อนวอนขอ อยากมีเสื้อใหม่เหมือนเพื่อนภาพหวังข้างใจย้ำเตือนฝันไม่เลื่อนแต่คงต้องรอ เขียนคำห้ามท้อไว้เตือนใจฝันสายเลือดความมุ่งมั่น จากแม่นั้นยังมี มากพอ ลูกแม่ยังสู้ไหว แม้ เมืองไกลใจร้ายต่อ ความฝันที่เราเฝ้า รอ ลูกขอ ทยอย ส่งคืน ขอบคุณค่ะ